สวัสดีค่ะ ได้วันเวลาดีๆ มาทักทายกันมาเล่ามาคุยกันต่อใน อี พี ที่สาม มาส่งต่อความรู้ในการออกแบบเครื่องประดับกันค่ะ ทุกสิ่งที่รู้ทุกเรื่องที่มีจะมาบอกต่อให้ได้รู้ครบครันครบเรื่องเครื่องประดับกันค่ะ มาเป็นเพื่อนกันเรียนรู้ไปด้วยกันกับเรา ที่ OKchanthaburi TV อยู่เป็นเพื่อนกันไปจนจบคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเข้าถึงรายละเอียดกันค่ะ จากที่ได้เกริ่นให้ฟังไปแล้วจากหัวข้อหลักทั้ง สิบสาม หัวข้อใน อี พี ที่แล้ว และ อี พี ที่สาม นี้จะมาเล่าถึงว่าการเป็นนักออกแบบเครื่องประดับต้องทำอะไร จะเป็นนักออกแบบเครื่องประดับได้อย่างไร ทำงานทำเงินได้อย่างไร มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมีอะไรบ้าง และสำคัญอย่างไรในแวดวงธุรกิจค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามเรื่องหลักๆที่จะมาเล่ากันนะคะ เรื่องที่หนึ่ง การเป็นนักออกแบบเครื่องประดับต้องทำอะไรกันบ้าง เรื่องที่สอง การเป็นนักออกแบบเครื่องประดับทำงานทำเงินได้อย่างไร มีในรูปแบบใดได้บ้าง การทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรกับใครบ้าง หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมีอะไร สำคัญอย่างไรในแวดวงธุรกิจค่ะ และเรื่องที่สาม การเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ เราจะเป็นนักออกแบบเครื่องประดับได้อย่างไร แหล่งการเรียนรู้ที่ที่รับสอนมีที่ไหนกันบ้างในปัจจุบัน มาเป็นเพื่อนกันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ค่ะ จะได้ฟังกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไปกันที่เรื่องที่หนึ่งค่ะ การเป็นนักออกแบบเครื่องประดับต้องทำอะไร อันดับแรกก็ต้องคิดค่ะ เราต้องคิดจินตนาการสร้างสรรค์วาดแบบ design เครื่องประดับออกมาสู่สายตาชาวโลกค่ะการออกแบบเครื่องประดับก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ต้องอาศัยองค์ความรู้ในหลายๆอย่าง เพื่อคิดจินตนาการวาดแบบ design ให้เกิดเป็นเครื่องประดับขึ้นมาสักแบบสักชิ้น เป็นจุดเริ่มต้นที่เรามโนจินตนาการออกมาเป็นรูปภาพ และส่งต่อเพื่อผลิตเป็นชิ้นงานจริงต่อไปค่ะ จะว่าไปการออกแบบเครื่องประดับเป็นเรื่องของศิลปะ ที่มีศาสตร์หลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง จนอาจจะมองไปในแง่อื่นซะมากกว่าศิลปะ เพราะมีเรื่องธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องนำหน้าศิลปะกันไปค่ะ การสร้างสรรค์ที่ต้องสร้างจากความชอบ ความต้องการของผู้คน การตลาด การขาย การสร้างเงินก็เป็นธรรมดาของโลกนะคะ ก็ว่ากันไป ทำมาหาเงินกันไปค่ะ ตราบที่ชีวิตต้องดำเนิน เดินเรื่องกันต่อไปค่ะ ผู้เล่าเองคิดว่าการสร้างสรรค์งานในการออกแบบเครื่องประดับของแต่ละคนแต่ละท่านสวยทุกๆแบบค่ะ แต่แค่ว่าสวยของใคร ใครมองสวย หนึ่งคน สองคน หรือหลายๆคนมองว่าสวย แบบ design นั้นก็ถูกยกให้เป็นที่นิยมกันไปค่ะ ผลิตกันออกมาขายดิบขายดีกันไป คนนี้ก็อยากได้ คนนั้นก็อยากได้ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ว่ากันไปค่ะ ศิลปะกับธุรกิจชาวโลก ก็ต้องเดินไปร่วมกันค่ะ ก็อย่างตอนเด็กๆ ใครเคยเล่นบ้างคะ เอาใบมะพร้าวหรือใบหญ้ามาพับให้เป็นแหวนเป็นกำไล ตอนนั้นพอทำได้สำเร็จก็รู้สึกดีใจค่ะ พอใส่ก็ยิ้มชอบใจใส่แล้วสวยจัง เพื่อนๆที่เล่นด้วยกันก็อยากได้ด้วยกันใหญ่ ความสุขวัยเด็กค่ะ ใครเคยเล่นบ้างคะ ตอนนี้ลืมหมดแล้วค่ะว่าพับยังไง ก็ไม่ต้องถามถึงอายุผู้เล่าเลยนะคะ มาค่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็คือเพื่อนๆท่านไหนที่อยากเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ จะต้องทำอะไรประมาณไหนลองมาฟังกันค่ะ อย่างแรกที่นักออกแบบเครื่องประดับต้องทำต้องมี ก็ต้องมีความชอบในการวาดรูปค่ะ ชอบความสวยความงาม ชอบเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว เพื่อมาปรับใช้กับการสร้างสรรค์ออกแบบงาน เรานึกจินตนาการรูปแบบในความคิด ออกไอเดีย create งานออกมาเป็นแบบ design ได้ ต้องวาดแบบออกมาตามที่คิด ตามความต้องการ ตามข้อกำหนดต่างๆ ทั้งจากเราเองและลูกค้าคนที่สั่งงานเราค่ะ แล้วแต่ว่าเราทำงานในรูปแบบไหน จะเป็นแบบส่วนตัวหรือเป็นแบบรับจ้างค่ะ แบบ design ที่วาดวาดออกมาตามขนาดจริงแบบชัดเจน วาดดึงภาพออกมาในแต่ละด้านได้ ทั้งสามด้าน Top Front Side ก็คือด้านบนด้านหน้าด้านข้างนั่นเองค่ะ แล้ววาดให้สวยงามเพื่อโชว์ได้ รวมถึงวาด Perspective View ก็คือภาพสามมิติ เป็นภาพที่เวลาเรามองจะเห็นใกล้เคียงกับเห็นของจริงอยู่ตรงหน้าเรา ก็ประมาณนี้ค่ะ และสามารถนำเสนอแบบ design ที่วาดได้ อาจต้องเรียนรู้โปรแกรมแต่งภาพไว้ด้วยค่ะ รวมถึงพื้นฐานทางโซเชียล จำเป็นด้วยในปัจจุบัน สามารถที่จะ present งานได้ บอกที่มาของแบบบอกแนวความคิดของแบบได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อได้แบบ design ต่อไปก็คือ การนำแบบ design ไปผลิตเป็นชิ้นงานจริง เราสามารถอธิบายงานกับช่างทำเครื่องประดับ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ เพื่อให้ชิ้นงานสำเร็จออกมาตรงตามที่คิดจินตนาการไว้ ให้งานสำเร็จจริงตรงตามสเปค ตามแบบที่กำหนดไว้ให้มากที่สุด เพราะขั้นตอนนี้จะมีความต้องการของลูกค้าหรือคนสั่งงานมาเกี่ยวข้องแล้วค่ะ จึงสำคัญในลำดับนี้ และสามารถคิดคำนวณต้นทุนชิ้นงานที่เราออกแบบได้ในเบื้องต้นด้วยนะคะ แต่ในบางครั้งก็ไม่เน้นในเรื่องต้นทุน เราก็อิสระเสรีคิดจินตนาการกันไปได้เลยค่ะ แต่ก็อีกละค่ะ ผู้เล่าคิดว่าตอนทำงานจริงก็ต้องคำนึงถึงต้นทุนอยู่ดี ก็เป็นไปตามแต่ละสถานการณ์กันนะคะ อีกอย่างที่สำคัญค่ะ ที่นักออกแบบเครื่องประดับจะต้องมีต้องเป็นก็คือ ทักษะในการปรับแต่ง การเติมนี่หน่อย ตัดนั่นลดลงนิด เพิ่มอีกนิดนะ ปะติดปะต่อกันไป จะเปรียบก็คือการเล่นต่อจิ๊กซอว์เก่งหน่อยค่ะ หรือเล่นแร่แปรธาตุได้ประมาณนั้นค่ะ เพราะความต้องการมีมาเสมอกับการสร้างสรรค์เครื่องประดับ แต่จะมาในแง่ไหนมุมไหน เมื่อมีทักษะในจุดนี้ งานออกแบบของเราก็จะง่ายขึ้น หลากหลายมากขึ้น ที่สร้างสรรค์ขึ้นด้วยความคิดไอเดียของเราเอง เป็นผลงานของเราไม่ว่าจะก่อเกิดมาจากอะไรค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าการเป็นนักออกแบบเครื่องประดับจะต้องทำอะไรกันบ้าง ไปกันต่อที่เรื่องที่สองค่ะ การเป็นนักออกแบบเครื่องประดับทำงานทำเงินได้อย่างไร มีในรูปแบบใดได้บ้าง การทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรกับใคร หน้าที่ต้องรับผิดชอบมีอะไร สำคัญอย่างไรในแวดวงธุรกิจค่ะ เรื่องนี้สำคัญค่ะ เพราะก็ขึ้นกับหลายปัจจัย ในการที่เราเลือกที่จะเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ ก็ต้องรู้ว่าเราจะทำงานอย่างไร ทำงานกับใคร เกี่ยวข้องกับใคร หรือเกี่ยวข้องกับอะไร เพื่อเป็นที่มาในการเกิดเงินเกิดรายได้ค่ะ ลักษณะการทำงานทำเงินของอาชีพการเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ มีในหลายรูปแบบ แต่ละรูปแบบก็จะเกี่ยวข้องกับผู้คน มีสังคมที่อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง รวมถึงหน้าที่ที่นักออกแบบต้องรับผิดชอบ ก็ขึ้นอยู่กับที่เราเลือก ว่าจะเลือกไปทำงานในรูปแบบใด จะพูดจะเล่าแยกเป็นข้อๆไปนะคะ มากันที่รูปแบบแรกกันค่ะ คือการไปรับจ้างเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ เป็นลูกจ้างประจำกันค่ะ ทำงานในบริษัท โรงงานอุตสาหกรรมเครื่องประดับ ห้างร้านค้าต่างๆ ที่เขาผลิตเครื่องประดับขายในประเทศหรือส่งออก และเขาต้องการมีนักออกแบบเครื่องประดับไว้ช่วยงาน คือเป็นลูกจ้างรับจ้างเขาเป็นมนุษย์เงินเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบในการจ้างงาน ลองค้นหาจากพี่ Google ว่าหางานนักออกแบบเครื่องประดับ หรือ Jewelry Designer ลองค้นหาดูได้ค่ะ จะมีแจ้งไว้เลยว่าเขาต้องการนักออกแบบเครื่องประดับ มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ว่ากันไป หน้าที่ที่จะต้องทำก็จะบอกเราเลยว่าให้เราทำอะไร หรือบางทีก็จะรู้ก็ต่อเมื่อคุณเข้าไปเป็นลูกจ้างเขาแล้วนั่นแหละค่ะ ก็ต้องพิจารณากันให้ถี่ถ้วนค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเป็นลูกจ้างในองค์กรเหล่านั้น อันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบการเป็นลูกจ้างประจำ หรืออยากลองทำก็ต้องมีคุณสมบัติตามที่เขาต้องการ เราถึงจะได้รับการจ้างงาน อาจจะประมาณว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนั่นเองค่ะ เจอที่ที่ดีรับเราเข้าทำงานก็ดีไป นานาจิตตังนะคะ ไงก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีเมื่อเราตั้งใจคิดพูดทำดีค่ะ การทำงานในรูปแบบนี้สังคมและผู้คนที่นักออกแบบเครื่องประดับต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง เป็นสังคมที่ใหญ่ค่ะ ทั้งนี้ก็อยู่ที่ขนาดขององค์กร เช่นโรงงานผลิตเครื่องประดับ เราก็ต้องเกี่ยวข้องกับคนทั้งโรงงาน คนทั้งบริษัท ลูกค้าและอื่นๆก็เยอะแยะมากมาย ว่ากันไปตามขนาดขององค์กรที่เราเข้าไปทำงานด้วยนะคะ การเป็นนักออกแบบเครื่องประดับที่รับจ้างเป็นลูกจ้างประจำ พอจะแยกได้ตามลักษณะการทำงาน โดยแยกได้เป็นสองลักษณะ ตามที่ผู้เล่าได้ประสบมา และเท่าที่เห็นและได้ทำจริงก็คือ ลักษณะที่หนึ่ง ก็คือให้คุณคิดออกแบบออกไอเดีย create งานอย่างเดียว ให้แบบ design ปังๆ ลูกค้าเลือกสั่งออเดอร์ผลิตกันเยอะๆไปเลยค่ะ นอกนั้นการตลาดฝ่ายผลิตรับช่วงต่อกันไป เธอคิดอย่างเดียวให้ปังๆก็พอ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับนักออกแบบเครื่องประดับที่เป็นลูกจ้างประจำในลักษณะที่หนึ่ง และลักษณะที่สอง เป็นลักษณะการทำงานที่ว่า สมองหนึ่งมือสองข้าง คิดวาดออกไอเดียกันไปค่ะ วาดตามที่นายจ้างการตลาดลูกค้าสั่ง แล้วก็ต้องประสานงานกับฝ่ายขายเซลล์รับลูกค้า ฝ่ายผลิตคอยอธิบายงานประสานงานให้ต้นแบบหรือชิ้นงานสำเร็จออกมาตามที่ลูกค้า confirm ไว้ ท่านต้องการสเปคงานยังไงแค่ไหน เธอทำออกมาให้เป๊ะนะคะ ทำงานทำแบบออกมาตามความต้องการของผู้อื่นนั่นเองค่ะ หรือประสานงานกับทุกแผนกทุกฝ่าย ก็จะประมาณนี้ งานอาจจะน้อยอาจจะมากกว่าที่ว่ามา อย่างจัด present งานทำ display artwork ออกบูธโชว์สินค้าหน้าร้าน หรือตามงานอีเวนต์ต่างๆ หรืออะไรอื่นๆอีก ก็แล้วแต่ละองค์กรค่ะ ว่าเขาจะวางให้เรามีหน้าที่รับผิดชอบอะไรกัน ตอนเข้าไปร่วมงานจริงกับเขานะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เราค่ะ จะเลือกไปทำงานกับใคร องค์กรไหน และที่เขาเลือกเราด้วยนะคะ อีกนิดค่ะ ในการเป็นลูกจ้างประจำก็อาจต้องรับรองลูกค้ากันสดๆก็มี คือสเก็ตงานคิดงานกันสดๆต่อหน้าลูกค้ากันเลย ลูกค้าต้องการแบบไหนพูดอธิบายมา เราก็วาดออกมาให้เขาดู เซลล์การตลาดก็คิดราคาไป สรุปสั่งออเดอร์กันเดี๋ยวนั้นก็มี ได้งานได้เงินเข้าบริษัท แต่เรารับเงินเดือนนะจ๊ะ และนี่คืองานค่ะ ยังไงมีงานทำก็ดีที่สุดค่ะ เลือกกันและกันอยู่ร่วมกันด้วยดีดีที่สุด ก็จะประมาณนี้ในการทำงานแต่ละที่แต่ละองค์กร หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมีมากน้อยแตกต่างกันไปค่ะ ก็ได้เล่าถึงการเป็นลูกจ้างประจำกันไปแล้ว มาต่อกันที่รูปแบบที่สองค่ะ การเป็นนักออกแบบเครื่องประดับอิสระค่ะ หรือที่คุ้นกันก็คือ Jewelry Designer Freelance พอคุ้นๆกันบ้างไหมคะ ตามบริษัทโรงงานห้างร้านค้าต่างๆ ที่ค้าขายเครื่องประดับ อาจจะต้องการความหลากหลายของไอเดีย ความหลากหลายแบบ จึงมีการจ้างงาน Jewelry Designer Freelance เพิ่มเติม หรืออาจจะมีลูกค้าสั่งผลิต แต่ไม่มีดีไซเนอร์ประจำ ก็ต้องอาศัยดีไซเนอร์ฟรีแลนซ์วาดให้ เพื่อใช้แบบไปคุยกับลูกค้า การคุยงานด้วยแบบดีไซน์จะชัดเจนและง่ายขึ้น เพราะลูกค้าจะมองเห็นภาพ ว่างานที่ออกมาตรงตามที่ต้องการหรือไม่ สามารถประเมินราคาจากภาพที่วาดได้ แจ้งราคากันไปในเบื้องต้นค่ะ หรืออาจจะหลากหลายความต้องการอื่นๆในการจ้างงานของผู้ว่าจ้างค่ะ และในรูปแบบที่สาม คือการทำงานทำเงินเป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวเราเองค่ะ เราทำธุรกิจค้าขายเครื่องประดับเป็นของตนเอง ตั้งแต่เริ่มออกแบบ คิดแบรนด์ ผลิตเป็นชิ้นงานสินค้า ทำการตลาดขายเอง ลุยเองโซโล่เองในแต่ละขั้นตอนตามที่เราสะดวก หรือเราอาจจะอยู่ในขั้นตอนออกแบบสร้างแบรนด์ทำการตลาด ส่วนในขั้นตอนการผลิตก็ไปว่าจ้างตามบริษัทโรงงานที่เขารับผลิตเครื่องประดับแบบครบวงจร ได้เป็นชิ้นงานสำเร็จตามที่เราต้องการก็ได้ค่ะ การทำงานทำเงินในลักษณะนี้ก็ต้องเรียนรู้กันในหลายเรื่องให้มากค่ะ และสำคัญก็คือเรื่องเงินทุนด้วยค่ะ ในปัจจุบันช่องทางการตลาดก็มีทางเลือกให้เรามากกว่าแต่ก่อน การค้าขายของออนไลน์ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้และทำได้ ก็ต้องหาความรู้ในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องให้มากกันค่ะ และในรูปแบบที่สี่ ก็อาจจะเรียนรู้การเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ แบบเอาจริงเอาจัง ฝึกฝีมือสะสมความรู้ไว้มากๆ จนสามารถสอนต่อได้ ก็ไปเป็นครูอาจารย์ อาจจะเป็นคอร์สสอนเอง เปิดในโรงเรียนเปิดสถาบัน ไปสมัครเป็นครูอาจารย์ตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัย สถาบันต่างๆ ก็จะประมาณนี้ค่ะ การเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ รูปแบบการทำงานก็อาจจะมีหลากหลายมากกว่านี้ค่ะ ตามแต่ช่องทางที่เราสามารถหาได้ ตามที่เล่ามาก็พอจะสรุปได้ว่า จะมีการรับจ้างที่มีรายได้ประจำ จะมีการรับจ้างอิสระ มีรายได้มากน้อยต่างกันไป ตามปริมาณงานที่เราทำเราหาได้ การทำธุรกิจทำกิจการเป็นของตนเอง มีรายได้มากน้อยก็ตามขนาดกิจการที่ทำ การหาลูกค้า การขายของเราค่ะ การทำงานเป็นครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ทั้งแบบจัดตั้งเอง หรือเข้าไปทำงานตามสถาบัน โรงเรียน มหาวิทยาลัย และอื่นๆ มีรายได้มากน้อยก็ตามที่เราจะสามารถหาผู้สนใจมาเรียนได้ และตามแต่ละที่ที่เราเข้าไปร่วมงานค่ะ อย่างไรในปัจจุบันการหารายได้ทำงานทำเงินจากการเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ เราสามารถทำได้หลากหลายและมากกว่าหนึ่งเส้นทาง สู้กันไปค่ะ ทำดีที่สุดที่เราทำได้ในขณะนั้นๆกันค่ะ การเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบก็อยู่ที่เราเลือกค่ะ ว่าเราจะไปทำงานในรูปแบบใด และการเกี่ยวข้องกับผู้คนต้องมีมากมายอยู่แล้วค่ะ เพราะเราทำงานจากความชอบความต้องการของผู้คนค่ะ ความสำคัญของนักออกแบบเครื่องประดับ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าไปอยู่ในองค์กรแบบไหน แต่การแข่งขันทางธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับ ก็หนีไม่พ้นเรื่องแบบ design ค่ะ เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องประดับ การเคลื่อนไหวของรูปแบบ design ต้องหมุนไปตามความต้องการ การสร้างความต้องการของผู้คน การมีนักออกแบบเครื่องประดับ ก็ต้องมีอยู่คู่กันไปกับธุรกิจอัญมณีเครื่องประดับค่ะ นักออกแบบเครื่องประดับ ก็ยังทำงานหางานทำเงินกันต่อไปได้ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่สามค่ะ เราจะเป็นนักออกแบบเครื่องประดับได้อย่างไร ผู้เล่าพอสรุปได้เป็นสามข้อค่ะ ทำได้ตามสามข้อนี้ก็จะสามารถเป็นนักออกแบบเครื่องประดับได้เลยค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง วาดรูปได้ มีทักษะในการวาด มีทักษะในงานศิลปะต่างๆ สอง ชอบคิดจินตนาการสร้างสรรค์ ปรับแต่งแต้มเติมสร้างผลงาน แบบ design เครื่องประดับออกมาสู่สายตาชาวโลกค่ะ สาม รู้ทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ชอบเรียนรู้หาความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ ที่มีให้เราได้เรียนรู้ค่ะ ซึ่งผู้เล่าจะมาเล่าถึงสามข้อนี้ให้ฟังกันต่อไปนะคะ ตามที่แยกไว้เป็น สิบสาม ข้อหลักที่นักออกแบบเครื่องประดับจะต้องรู้ ที่เล่าให้ฟังกันไปแล้วในคลิป อี พี ที่สองค่ะ โดยทั้งสามข้อที่ว่ามาก็ต้องอาศัยความขยันในการเรียนรู้ การฝึกตนเอง ฝึกฝีมือ ยิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ งานออกแบบเครื่องประดับของเราก็จะออกมาดีค่ะ ให้การออกแบบเครื่องประดับได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลจนทำเป็นชิ้นงานสำเร็จ สามารถดึงดูดและถูกใจลูกค้าให้มาเลือกซื้อต่อไปค่ะ ปัจจุบันการออกแบบเครื่องประดับจะมีด้วยกันสองลักษณะค่ะ คือการวาดแบบเครื่องประดับด้วยมือ และการวาดแบบเครื่องประดับด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือบางครั้งอาจใช้ทั้งการวาดมือร่วมกับการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เช่น ดีไซเนอร์วาดมือทำการออกแบบออกไอเดียวาดแบบออกมา ลูกค้าเลือก จากนั้นส่งต่อให้ดีไซเนอร์ที่วาดด้วยโปรแกรม ทำภาพสามมิติออกมาโชว์ลูกค้า เพื่อความชัดเจนของงาน ให้ได้สเปคงานตามความจริงก่อนเข้าสู่การผลิตชิ้นงานจริงค่ะ แล้วส่งต่อไปยังเครื่องแกะแว็ก เครื่อง ซี เอ็น ซี เพื่อทำเป็นต้นแบบต่อไป และทำชิ้นงานจริง และเข้าสู่ส่วนของการผลิตต่อไปค่ะ ณ ที่นี้ผู้เล่าจะบอกกล่าวถึงการออกแบบเครื่องประดับด้วยการวาดมือเป็นหลักนะคะ เพราะถนัดที่สุดแล้วค่ะ มาวาดไปด้วยกันนะคะ จากข้อแรกของการที่จะเป็นนักออกแบบเครื่องประดับ ใครที่มีพื้นฐานทางด้านศิลปะ ชอบการวาดรูปก็จะเริ่มได้เร็วค่ะ แต่ผู้เล่าคิดว่าเราวาดได้กันทุกคน ขอแค่เราชอบและฝึกฝน แค่จะออกมาประมาณไหนเท่านั้นค่ะ ก็ลองหัดวาดไปด้วยกันนะคะ และเท่าที่รู้ในปัจจุบัน การเรียนการสอนออกแบบเครื่องประดับ จะมีเปิดสอนในมหาวิทยาลัย มีคอร์สสอนตามสถาบันของเอกชน และการเรียนรู้ด้วยตนเองล่าสุดเท่าที่รู้ มหาวิทยาลัยที่มีสอนออกแบบเครื่องประดับ มีหลายที่อยู่เหมือนกันค่ะ ซึ่งเพื่อนๆที่อยากเป็นลูกจ้างประจำ อาจจะต้องเรียนผ่านสถาบัน ได้ใบวุฒิใบปริญญากัน เพราะตามบริษัทโรงงานที่รับสมัครงาน ก็ยังยึดจากใบเหล่านี้อยู่ แต่อาจจะมีที่ที่เขาดูความสามารถเป็นหลักก็คงมีค่ะ ถึงจะเรียนมาไม่ตรงสาย หากเราชอบและอยากทำงานเป็นนักออกแบบเครื่องประดับเราอยากได้งานเราก็ต้องฝึกฝีมือ สร้างสะสมผลงานเรียนรู้ในสิ่งที่ต้องนำมาใช้กับงาน ก็ต้องลองสมัครกันดูนะคะ ไปดูมหาวิทยาลัยที่เขาสอนกันค่ะว่ามีที่ไหนกันบ้าง ก็มีที่คณะวิทยาศาสตร์สาขาอัญมณีและเครื่องประดับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ คณะมัณฑนศิลป์สาขาออกแบบเครื่องประดับและอัญมณีมหาวิทยาลัยศิลปากร คณะอัญมณีศาสตร์และประยุกต์ศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีคณะอัญมณีมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรี และก็น่าจะมีที่อื่นๆอีกนะคะ จริงๆแล้วบางมหาวิทยาลัยในสายศิลปะ เช่น พวกออกแบบผลิตภัณฑ์ ก็มีการเรียนการสอนที่ปรับมาทางการออกแบบเครื่องประดับได้ ก็เกี่ยวเนื่องกันไปได้ค่ะ ลักษณะการสอนก็น่าจะรวมหลากหลาย และที่เกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับ ยังไงก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมจากพี่ Google ดูนะคะ และในส่วนของสถาบันเอกชนที่เขารับสอนเป็นคอร์ส มีใบประกาศนียบัตรให้ ที่ใหญ่ๆ เท่าที่รู้ก็น่าจะมีที่ของ จี ไอ ที เอ ไอ จี เอส และ จี ไอ เอ ค่ะ และยังมีที่อื่นๆอีก แต่คงเล่าสู่ฟังเท่านี้ ก็ลองหารายละเอียดกันดูค่ะ ว่าเราโอเคกับหลายๆสิ่งที่เขาจะสอน ที่เราต้องลงทุนกับความรู้ที่จะได้มา ก็อิสระตามสะดวกของแต่ละท่าน นอกจากนี้ก็ยังมีที่เขารับสอนการออกแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เช่นโปรแกรม JewelCAD อาจจะมีโปรแกรมอื่นๆอีก สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พี่ Google เลยค่ะ ในเรื่องการออกแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ผู้เล่าอาจจะทำแยกคลิปออกไปเล่าเฉพาะเรื่องนี้ในภายหลัง น่าจะดีกว่าค่ะ และอีกวิธีที่เราจะเป็นนักออกแบบเครื่องประดับได้ นั่นคือการเรียนรู้ด้วยตนเอง และจากประสบการณ์จริงที่เราได้เผชิญค่ะ เป็นการเรียนรู้ที่ประหยัดที่สุด เราอาจจะเรียนมาไม่ตรงสาย แต่หากชอบและคิดว่าใช่ ต้องอาศัยความขยันความกล้าที่จะลงพื้นที่จริง เสาะหาแหล่งจริงที่เกี่ยวข้อง มุ่งมั่นในการเสาะหาเรียนรู้สิ่งที่เราสนใจ เพื่อเรียนรู้เก็บข้อมูล เมื่อได้พบได้เห็นก็นำมาประมวลประเมิน สรุปเป็นข้อเรียนรู้และพิสูจน์ได้ ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มันใช่นะ หรือเสริมไปกับการลงคอร์สเรียนระยะสั้น ที่เขามีใบประกาศให้ อันนี้ก็ตามแต่สะดวกตังในกระเป๋าเราค่ะเพราะมีทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เขารับสอนออกแบบเครื่องประดับค่ะ เท่าที่เห็นบางท่านไม่ได้เรียนตรงสาย แต่ชอบการวาด การคิดสร้างสรรค์ผลงาน ชอบในเครื่องประดับ ก็มุ่งมั่นเรียนรู้จนเป็น จิวเวลรี่ดีไซเนอร์ เป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องประดับของตนเองก็มีให้เห็นกันค่ะ และที่ผู้เล่ากำลังจะเล่าในคลิปต่อๆไป ก็เหมาะกับท่านที่ชอบเรียนรู้ด้วยตนเอง และทุกท่านที่สนใจ ก็ลองเข้ามาเป็นเพื่อนกัน พูดคุยรับฟังกันได้ค่ะลองมาฟังแล้วนำไปเป็นแนวทางปรับใช้กันดูค่ะ การเรียนรู้ในการวาดภาพเครื่องประดับจะมีประโยชน์มาก หากเราชอบในเครื่องประดับ และอยากทำงานทำธุรกิจในเรื่องเครื่องประดับ โดยที่เราอาจจะวาดไม่เก่งหรือวาดพอได้ หรืออื่นๆ เราก็ยังสามารถเป็นนักออกแบบเครื่องประดับได้ โดยการพัฒนาแนวคิด create การสร้างสรรค์ผลงาน ไปจนถึงการดูแลกระบวนการผลิตให้ชิ้นงานสำเร็จที่จะไปโชว์ต่อสายตาผู้คนด้วยความตั้งใจ ผู้คนชอบและขายได้ นี่ก็คือความสำเร็จในงานที่เราเลือกค่ะ ลองมาฟังแล้วนำไปปรับใช้กันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเล่าสู่ฟังเท่านี้ก่อน หวังว่าสิ่งที่มาเล่ามาคุยจะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามกันต่อใน อี พี ต่อไป ขอบคุณมากๆที่รับฟัง อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนเล่าจบช่วยผู้เล่าให้มีกำลังใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ มาเป็นเพื่อนกัน มาเรียนรู้ไปด้วยกัน สิ่งใดดีต่อใจตนนำไปปรับใช้ สิ่งใดไม่สบอารมณ์ใจก็วางไว้ที่เดิมนะคะ เพียงอยากแบ่งปันเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านด้วยจริงใจ พบความสุขใจยิ้มได้ใจกายแข็งแรงค่ะ แล้วมาคุยมาเล่ากันต่อ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย